สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านและก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Rags to Riches เย้ อย่างที่ทุกคนทราบกันที่เห็นกำลังยืนเก๊กหล่อแบบ 1 2 3 4 อยู่นี่ก็คือคุณชาลี คนดีคนเดิมของเรา ชาลี ใน episode นี้เราคิดว่าน่าจะให้ชาลีได้ไปออกเดทกับหนุ่มโฮคีนที่เราจีบเอาไว้เมื่อ episode ที่แล้วนะ ถามว่ามันจำเป็นแค่ไหนในการที่จะต้องให้ชาลีมีแฟนเพื่อความสบายใจล้วนๆเลย เพราะว่าชาลีนั้นทำงานหนัก มาตลอด เราก็ต้องให้ชาลีได้ใช้ชีวิตบ้าง แต่ตอนนี้ชาลีความสนุกแย่มาก ให้ชาลีไปปั่นจักรยาน เสร็จแล้วก็ปั่นกลับมาด้วย แล้วเราก็จะให้ ชาลี รับประทานอาหารก่อน เร็วๆๆๆๆๆๆก่อนที่จะเปิดร้านนะ ชาลีก็ต้องกินข้าวให้เรียบร้อย เพื่อที่จะได้ไม่หิวกลางทางระหว่างที่กำลังต้อนรับลูกค้าอยู่ แล้วตอนนี้ เราก็เปิดร้านได้เลย เย่ ตอนนี้ลูกค้ามายืนรออยู่ที่หน้าร้านเราเต็มเลยนะ เราก็จะต้องเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เจ้าของร้านที่ดีด้วยการไปต้อนรับลูกค้าทุกท่านด้วยการกดเวลคัมนะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำตลอดเลย จนถึง EP นี้ EP ที่เท่าไหร่แล้วนะ ทุกคนก็คงจะเห็นว่าสิ่งที่ชาลีทำก็มีอยู่2อย่างก็คือ ไป welcome ลูกค้า แล้วก็ check up on table ให้ลูกค้า มันไม่มีสิ่งอื่นที่ชาลีจะสามารถทำได้แล้ว ทุกคนจะว่าชาลี no โยชน์ไม่ได้นะ มันก็มีแค่นั้นแหละ แล้วทำไมลูกค้ากลุ่มนี้ ไม่ไปนั่งโต๊ะเล่า มายืนทำอะไรกันอยู่ โอ้ไม่นะ นารานิทำอาหารตกอีกแล้ว ไม่ได้ เก็บทิ้ง เก็บทิ้ง โห แล้วก็ตามที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่ก็คือ ตู้เย็นพังอีกแล้ว ไม่พังไม่ได้เลย ไม่รู้เป็นอะไร ทุกคนอะไรก็ไม่รู้แบบเยอะแยะเยอะแยะเต็มร้านอาหารไปหมดเลย โอ้โห เยอะแบบเยอะจริงๆอ่ะ อันนี้ก็คือ fast forward ทุกสิ่งอย่างไป ชาลีช่วยลูกน้องเก็บโต๊ะเร็ว โอ้โห ทำอาหารตกพื้นอีกแล้ว มันเป็นยังไงหรือว่าเราจ้างเขาไม่แพงพอ โอ้โห ถ้าโปรโมทก็เสียตังค์เพิ่มอีก ทุกวันนี้รายได้ยังไม่เท่าไหร่ แล้วก็แนะนำเมนูอาหาร เฮ้ย เนี่ย ทำไมเมนูอาหารมันถึงเป็น0เหรียญวะ งงไปเลย คือเราแนะนำให้เขาไม่ได้หรอ แล้วทำไมมันเป็นศูนย์นะงง อย่างนี้ถ้าเรา งั้นไม่แนะนำละกัน ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหม เห็นเหมือนกันใช่ไหมว่ามันเป็นศูนย์ เกมนี้มันเป็นบั๊กใช่ไหม บักเก่งอะไรเก่ง งั้นเราไม่แนะนำเราให้เขาสั่งเอง เรากลัวว่าถ้าเราแนะนำให้เขาไปแล้วเราจะได้รายได้ศูนย์จริงๆนะ คงจะไม่คูล คุณนักวิจารณ์ร้านอาหารมาอีกแล้วอะ ไปเซฮายหน่อยเร็ว เดี๋ยวเราปิดรับลูกค้าใหม่แล้วนะ แล้วเราก็มาเข้าห้องน้ำ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ทำงานกันไม่ทันเลยทีเดียวเชียว <laughs> ชาลีทำงานจนตัวเน่าอีกแล้ว ขอโทษ เป็นเจ้าของร้านอาหารก็เน่าได้เหมือนกันนะ ชาลีห้ามขึ้นไปนอน เก็บกวาดโต๊ะให้เรียบร้อย เอ้า แล้วทำไมชาลีไม่ไปทิ้งถังขยะอันนั้น เร็ว คุณนักวิจารณ์รีบๆกิน จะปิดร้านแล้ว ให้ชาลีหนีขึ้นไปอาบน้ำก่อนละกัน ปิดร้าน วันนี้กำไร 922 อ้าว นารานิไม่พอใจกับการทำงาน ทำไมอ่ะ อ๋อ คงเป็นเพราะว่านาง skill สูงมาก แต่ว่ารายได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เงินเดือนที่ได้มันต่ำนะ นางก็เลยรู้สึกไม่พอใจ เดี๋ยวเรา shift หน้าเราจะเพิ่มเงินเดือนให้นารานิละกัน ส่วน shift นี้ก็เป็นไปตามนั้นก่อน ปรับแต่งร้านอาหารหน่อยนะ เราจะเพิ่มราคาร้านอาหาร แต่ว่าเราก็จะใช้ของที่คุณภาพดีขึ้นด้วย แล้วก็เราจะ เนี่ย นี่ไงว่าแล้วว่าทำไมมันแปลกๆ ที่แท้ เราก็ลืมเปลี่ยนชุด ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าราคาของเราเพิ่มขึ้นเป็น 250 แล้วเราก็ใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะ วัตถุดิบคุณภาพดีขึ้นด้วย แล้วด้วยความที่เรามี perk เยอะมากตอนนี้เราก็อาจจะ จริงๆเราอยากได้อันเนี้ย ingredient discount เพิ่มอีก เดี๋ยวไว้ก่อนละกัน ชาลีนอนหลับ พรุ่งนี้เช้าจะต้องเป็นวันที่สดใส หมายถึงตังในกระเป๋า วันนี้ เช้าวันเสาร์ ชาลีลุกออกมารับประทานอาหาร เร็ว เราจะได้เปิดร้านกันสักทีนะ เราช้าแม้แต่นาทีเดียวก็ไม่ได้เลย เสร็จแล้วก็เปิดร้านเลย อย่างรวดเร็ว ตอนนี้ลูกค้าเริ่มเข้ามานั่งในร้านแล้วนะ เราก็จะต้อนรับลูกค้าเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยทำ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่าน กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว เราสามารถแนะนำเมนูอาหารให้คุณลูกค้าได้แล้ว เยี่ยมไปเลย มาแนะนำคุณนักวิจารณ์อาหารนี่มาทุกวันเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับร้านเราหรือเปล่า ไม่รู้ว่าติดใจอะไร วิจารณ์แล้ววิจารณ์อีก คือปกติตามร้านอาหารนี่พวกนักชิมอาหารเขาจะมาแบบไม่ได้ถี่ขนาดนี้ไหมอ่ะ เขาจะมาแบบนานๆทีอะไรแบบ เวลาเขาจะทำรายงานประจำปีแนะนำร้านอาหารเด็ดๆอะไรอย่างนี้ เขาก็จะไม่ได้มาบ่อยขนาดนี้ไหมอ่ะ หรือยังไง และหนูเป็นใคร หนูมาคนเดียวเหรอ เร็วชาลีอย่างรวดเร็ว หืม โฮคีนอยากมา มา ตอนทำงานนี่แหละ ตอนทำงานก็มา จะมีหนุ่มมาหาเราตอนทำงานอะเป็นอะไรที่โรแมนติก แล้วเขาอยู่ไหนอะ คือเขาบอกตัวเขาบอกว่าเขาจะมาแล้วเขามาหรือยัง ไม่เห็นจะเห็นเลย ไม่เห็นแม้แต่เงา งงมาก เราโดนหนุ่มหลอกแล้วล่ะ คิดว่านะ ชาลี ชาลีทำอะไร ไปดูลูกค้า หนุ่มยังไม่มา เฮ้ย มาแล้วนี่ไง โอ้โห ไปเลย ให้เรียบร้อยอ่ะ อย่ารอ โปรดอย่ารีรอ ถึงแม้ว่าลูกค้าจะเต็มร้านขนาดไหน เราก็อย่าได้ไหวหวั่น เฮ้ย วันนี้เรารีบปิดร้านดีกว่า เราไม่เปิดรับลูกค้าใหม่แล้วนะ เพื่อที่เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปออกเดทกับคุณหัวคีน เร็วชาลี เร็วชาลี ต้องรีบๆปิดร้าน วันนี้ต้องรีบๆปิดร้าน เฮ้ย บ้าหรือเปล่า คือเราได้5ดาวแล้วเหรอ ร้านแค่นี้ก็ได้5ดาวเหรอ ร้านแบบง่อยๆโง่ๆเลย ก็ได้5ดาวแล้วเหรอ บ้าไปแล้ว จริงปะเนี่ย คือเคยเล่นร้านอาหารอยู่รอบหนึ่ง ก็คือร้านใหญ่มาก ตกแต่งสวยมากอะไรเงี้ย แต่ว่าแบบ ทำยังไงก็คือไม่ได้5ดาวสักที แต่อยู่ดีๆครั้งนี้เล่นแบบ ไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรก็ได้5ดาวเลย งงดิ เดี๋ยววันนี้เราจะให้ชาลีชวนหนุ่มไปออกเดท แต่ก่อนอื่นเลยนะ อาบน้ำก่อน แล้วก็มากินข้าวให้เรียบร้อย พรุ่งนี้ปิดร้านดีกว่า พรุ่งนี้เราปิดร้าน เพื่อที่จะได้ชวนหนุ่มไปออกเดทนะ ส่วนคืนนี้ก็นอนเอาแรง การพักผ่อนอย่างเต็มที่ครั้งแรกของชาลีในรอบกี่อาทิตย์ก็ไม่รู้ ชาลีลงมา จัดการพืชทั้งหลายของชาลีให้หมด เสร็จแล้วก็ส่งชาลีออกไปปั่นจักรยานเหมือนเดิม หรือว่าไม่ต้องออกไปปั่นจักรยาน ไปเดทกับหนุ่มจะสนุกไหมอ่ะ อ้าวไปแล้ว ปั่นจักรยานก่อนไม่รอแล้วนะ มากลับมาขายพืช เร็ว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 ชาลีเร็วเร็วเร็ว แล้วเดี๋ยวเราก็ชวนผู้หนุ่มมาที่ร้านเรา แล้วก็หลอกเขามากินอาหารที่ร้านเป็นไง เขาจะมาไหม โอเค เขาจะมา นี่ไงมาแล้ว อุ๊ย เขาปีนบันไดขึ้นมาหาเราเลย ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย เอ๊ะ แล้วชาลีจดอะไรอ่ะ
Link. Nermokrenka.
ชาลีจดอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราต้องทำตัวแนบเนียนนะ คือ เราจะต้องทำเหมือนว่าเราไม่มีใจ แต่ที่จริงอะเรามีใจให้เขามากเลยอะไรเงี้ย และเราก็จะเนียนจีบเขาไปในตัว จูเลียถามว่าอยากไปเที่ยวที่บ้านไหม ไม่ขอบใจ ไม่ว่าง เฮ้ย เอาแล้ว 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 <laughs> แล้วลงบันไดกันแบบซ้อนกัน คือต้องรักกันขนาดไหนถึงจะลงบันไดแบบซ้อนกันได้ เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้ว โมเมนต์สำคัญ ยังไง อุ้ย ชาลีมีความรัก นี่แหละคือแฟนในอนาคตของเรา หรือว่าเราขอเขาแต่งงานได้เลย อ๋อ ยัง เดี๋ยวเสร็จแล้วเหรอ ชาลีชวนเขาไปออกเดทไหม อ้าวแล้วเขาหายไปไหนอ่ะ เฮ้ย เขาจะทิ้งเราไว้อย่างนี้ไม่ได้นะ มันไม่ถูกต้อง เขากลับมาเดี๋ยวนี้ วันนี้เราอุตส่าห์ปิดร้านทั้งวันเพื่อที่จะได้ อยู่กับเขาเลยนะ ชวนเขาไปออกเดทสิ ไป ชาลีวิ่งตามไป เร็ว เร็ว ทำอะไรอยู่ เอาหายไปอีกแล้ว กลับมาก่อน จะรีบไปไหนเราหรือว่าเขาจะไม่อยากออกเดทกับเรา โอ้โอ หิมะตก แย่แล้ว ถ้าเกิดว่าเขาไม่ออกเดทกับเรา เราก็จะเอาเงินที่มีอยู่ จะไม่เปย์เขาแล้วนะ เราจะเอาเงินที่มีอยู่มาซ่อมร้านอาหารเราแล้วนะ ยังไงโฮคีนยังไง งั้นเราว่าเราปรับปรุงร้านอาหารเราดีกว่า ทำยังไงดีอะ คือแบบว่าอยากทุบทิ้งแล้วก็ทำใหม่หมดเลยอะ น่าจะเป็นไปได้ไหม อ๋อ เพราะว่ารูปร่างหน้าตาร้านอาหารตอนนี้มันสุดจะพิลึกไปเลยอะ งั้น ทุบแล้วทำใหม่หมดเลยดีกว่า แบบนี้เลย เรือนกระจกเราน่าจะต้องเก็บเอาไว้นะ ต้องเก็บเอาไว้แหละ โอ้โห เรามีงบ 10,000 ในการสร้างร้านอาหารใหม่งั้นเหรอ ค่อนข้างยากนะ การที่จะสร้างร้านอาหารภายในงบ 10,000 น่ะ มัน ก็เป็นอะไรที่เป็นไปได้แหละ แต่ว่าร้านมันก็จะออกมาหน้าตาคล้ายๆเดิม <laughs> แล้วจะสร้างใหม่ทำไม งงไหม ก็งงอยู่ ชั้นบนเป็นที่อยู่อาศัยของชาลี พูดเหมือนอะไรสักอย่างแหละ ที่อยู่อาศัย <laughs> แปลกๆไหม แปลกๆ แล้วก็ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องครัว พอไหมอะ เล็กไปไหมอะ เราจะต้องใช้ตังค์ให้ประหยัดที่สุด เท่าที่จะทำได้ เราจะได้ ไม่เสียใจในภายหลัง และสุดท้ายก็มานั่งเครียดอยู่ดีว่าใช้ตังค์ไปกับอะไรหมดนะ ก็คือแต่งร้านแหละ ทั้งๆที่ที่จริงอ่ะ มันยังไม่ต้องแต่งใหม่ก็ได้ มันก็ยังใช้ได้อยู่นะร้านเก่าอ่ะ ไม่ได้ เราเป็นถึงร้านอาหาร5ดาวแล้ว เราก็ต้องตกแต่งให้มันดีใช่ไหม เพราะเมื่อกี้ลูกค้าก็บ่นมาเหมือนกันว่า การตกแต่งร้านยังสามารถปรับปรุงได้เพิ่มขึ้นอยู่ ตามนั้นเลยจุดลูกค้า ดูดี ตรงนี้ที่เป็นห้องครัว เดี๋ยวเราต้องเอา สิ่งของที่จำเป็นดึงออกมาก่อนนะ อยากใช้อันนี้อ่ะ คือมันแบบมันทะลุออกมาอย่างนี้ได้เลยอ่ะ มันก็ดูดีนะ งั้นใช้อันนี้แหละ โอ้โห ตังหมด หมดแบบหมดจริงๆอ่ะ คุณพระเหลือตังค์ให้ทำอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวลองย่อชั้นบนหน่อยนะ เพราะชาลีคงจะไม่มีต้อง <laughs> คงจะไม่ต้องมีที่อยู่อาศัยเยอะขนาดนั้น ชาลีก็อาจจะมีห้องนอนเล็กๆสักห้องหนึ่ง ชาลีเอาเตียงไหน ชาลีเลือกได้ไหม ชาลีก็เลือกไม่ได้อยู่ดี แล้วจะถามทำไม งงเด้ สมมุติชาลีเอาเตียงนี้ หมด หมดจริงๆ ตังค์อะหมดจริงๆ เดี๋ยวแล้วบันไดทางขึ้นจะอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ สมมุตินะ สมมุติว่าทำอย่างนี้ เฮ้ย มันก็ได้อยู่นะ มันก็โออยู่นะ มันก็โออยู่นะแก จ้ะ บ้าไปแล้ว ดูดี ดูดีแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ห้องน้ำที่จำเป็นจริงๆก็คือขนาดเท่านี้ก็พอ แล้วก็มีโถส้วม1อัน กับซิงค์อีก1อัน ซิงค์ที่ถูกที่สุด ก็คือสิ่งนี้ ประตูห้องน้ำ แค่นี้ก็คือเพียงพอแล้วสำหรับสิ่งที่เรียกว่าห้องน้ำ ติดไฟนะ ลืมติดไฟ อีกแล้ว ลืมติดไฟเก่ง ก็ว่าทำไมมันมืดๆ เดี๋ยวเราจะต้องหาประตูให้แม่ครัวของเรา ดูดี ดูแบบ ดูเข้ากันไปหมด ตัวนี้น่าสงสารนะ อยู่หน้าห้องน้ำเลย อะไรคือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดในตอนนี้เหรอ ห้องน้ำให้ชาลีไหมอะ ชาลีสามารถใช้ห้องน้ำด้านล่างได้นะ สำหรับการเข้าห้องน้ำ เพราะฉะนั้นด้านบนชาลีขอเป็นฝักบัวเดียวก็พอ เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ อย่าสบประมาทความสามารถ อ้าว ไม่พอ เฮ้ย ต้องขายต้นไม้ทิ้ง จังหวะนี้เราจะไม่ปลูกต้นไม้แล้วนะ เราตัดสินใจได้แล้วว่าต่อไปนี้เราจะให้ชาลีเปิดร้านอาหารอย่างเดียวเท่านั้นเพื่อความอยู่รอด เราจะไม่โกงด้วยการปลูกต้นไม้แล้ว เพื่อให้เข้าถึงแก่นสารจริงๆของ Rags to Riches ภาค Dine Out นะ เราก็เลยทุบต้นไม้ทิ้งหมดเลย เสร็จแล้ว แล้วนี่ก็คือหน้าตาของร้านอาหารที่ปรับปรุงโฉมใหม่ของชาลี ซึ่งหน้าตาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือหิมะตกแล้ว แล้วท้องฟ้าด้านหลังก็สีสวยมาก เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก แต่พยายามตกแต่งด้านนอกให้มันดูเข้ากับเมืองมากยิ่งขึ้นนะ คือเมืองที่ชาลีอยู่นี่คือมันคือเมืองวินเดนเบิร์กนะ มันจะเป็นอารมณ์คล้ายๆเมืองชนบทของแถบยุโรปอะไรเงี้ย บ้านมันก็จะเป็นบ้านสไตล์เขาเรียกว่าอะไรอะ cottage เหรอจำไม่ได้แล้ว นั่นแหละมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย ก็ใช้โต๊ะเก้าอี้แบบนี้ให้มันดูเหมือนอยู่ในแถบชนบท ห้องน้ำก็เล็กๆเหมือนเดิม แล้วเราก็ทำห้องครัวใหม่ โดยการแยกห้องครัวมาอยู่ฝั่งนี้ โดยเฉพาะเลยก็คือห้องครัวก็คือห้องครัว ไม่ได้เปิดไปกับด้านนอกแล้ว ทางเข้าบ้านของชาลีจะอยู่ด้านหลังและบ้านด้านบนของชาลีก็มีห้องนอน แล้วก็มีห้องน้ำเล็กๆ แค่นั้นเอง เป้าหมายของวันนี้คือชวนผู้ชายไปเดท แล้วผู้ชายคืออยู่ไหนอ่ะ คือจากตอนนั้นจนถึงตอนนี้ชาลีก็ยังหาผู้ชายของชาลีไม่เจอ เศร้าอ่ะ เขาคงจะเบื่อขี้หน้าเราแล้วแหละ แบบอะไรก็เอาเถอะอะไรเงี้ย งั้น จริงๆเรากับเขาหมายถึงผู้ชายคนนั้นน่ะ ก็เป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้วนะ งั้นยังไง EP นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้กันดีกว่า แล้วพบกับชาลีกันใหม่ใน episode หน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย